วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะฝึก format เดียวกันเลย ในนั่งขณะนั่งกับการเดินเดินนั่งนอนทำงาน เราเพิ่มคำว่าอย่างมีสติ ทำงานอย่างมีสติเดินอย่างมีสติพูดคุยอย่างมีสติ ภวังค์มันจะเปิดพอบอกอย่างมีสติมันจะเตือนสำนึกรู้สำนึกรู้ในภวังค์มันจะเปิดออกแล้วมันตื่นขึ้นมาแล้วมันก็จะเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมสติปัฏฐานสี่นะ โดยวันนี้เราใช้ format เดียวกันลืมตาก่อนเพราะว่าเพราะถ้าหลับตาเราจะทำแบบเดิมไง อ่าแต่ไม่ใช่ว่าหลับตาไม่ได้หลับตาก็ได้แต่ว่าเราต้องเรียน format อันนี้ให้เข้าใจว่ามันต่างกันยังไง นะ อ่า หายใจอย่างมีสติลืมตาแล้วดูที่ว่าเอาตอนแรกเรานั่งไงเอานั่งอย่างมีสติก่อน แล้วก็นั่งอย่างมีสติมันก็อย่างมีสติมันก็จะเกิดสติรู้รู้ว่านั่ง นั่งอย่างมีสติ มันก็จะรู้ว่านั่งรู้ทั้งอาการรู้ทั้งขยับเคลื่อนไหวและรู้ทั้งรู้สึก รู้สึก เพราะฉะนั้นรู้สึกเราก็ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ดี นั่งอย่างมีสติด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมยิ่งเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันก็ทำให้เห็นอะไรมากขึ้นนะ แล้วก็นั่งอย่างมีสติพอรู้สึกตัวทั่วพร้อมปั๊บมันก็หายใจสบายใช่ไหม พอหายใจสบายปั๊บตัวนี้เราก็บอกหายใจอย่างมีสติ แล้วก็ไม่ต้องหลับตา ต้องหาสติที่มันตามรู้ลมหายใจได้ก่อนถึงจะหลับตา นั่งอย่างมีสติลืมตาโดยที่ดูหลวงพ่อเนี่ยนะ หรือดูพระพุทธรูปฟังหลวงพ่อด้วยแต่บอกหายใจอย่างมีสติ มันจะมีสติรู้หายใจ เพราะว่าเรากำลังดูหลวงพ่อฟังหลวงพ่อแต่ข้างในมันมีสติรู้หายใจเพราะเราคอยเตือนนะมีสติรู้ว่าหายใจนะ มีสติรู้ว่าหายใจนะหายใจอย่างมีสตินะ แล้วก็หายใจอย่างมีสติสักพักหนึ่งก่อน แล้วตรงที่รู้ว่าหายใจเนี่ยมันจะดาวน์โหลดข้อมูลมากขึ้นด้วย มันจะรู้ทั้งร่างกายที่หายใจมีเคลื่อนมีไหวมีพองมียุบ นะมีร้อนมีเย็น มีแล้วก็หายใจยังมีสติอย่างเดียวเลยไม่ต้องถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อแล้วจะกำหนดอะไร หายใจยังมีสติอย่างเดียวเลย นะไอ้ตัวสติเขาจะเกิดสำนึกรู้เองนะ สำนึกรู้เขาจะตื่นขึ้นเองหายใจยังมีสติ เบื้องต้นมันก็จะ หายใจยังมีสติเราก็จะเริ่ม รู้มากกว่าหายใจก็คือรู้ว่าหายใจบางครั้งก็สม่ำเสมอบางครั้งก็ไม่สม่ำเสมอก็ไม่เป็นไร หายใจอย่างมีสติ บางครั้งก็ว่างบางครั้งก็โล่งบางครั้งก็สบายบางครั้งก็ไม่ว่างบางครั้งก็อึดอัดนิดๆเนี่ยต้องให้มันคลี่คลายก่อนอย่าเพิ่งลงมือทำโดยการให้สติเขาทำงานของเขาเองเราแค่บอกเตือนหายใจยังมีสติ เขาเริ่มคลี่คลายละ โล่งคลาย ความตึงความเมื่อยหรือคลายความ หนักๆอะไรออกหมดหายใจยังมีสติ แล้วพอหายใจยังมีสติเวลาคลี่คลายเขาก็จะรู้อะไรมากขึ้นเห็นไหม โอ้โหรู้ปีติรู้สุขหายใจยังมีสติ เขาก็จะรู้ว่ามีว่างบ้างไม่ว่างบ้างหายใจยังมีสติ นะ คือเราเกาะลมหายใจด้วยการหายใจยังมีสติอย่างเดียวเขาจะตามรู้ทั้ง กายเวทนาจิตธรรมนะ ซึ่งตอนนี้เขาจะตามรู้หรือตอนนี้แค่รู้ก่อนก็ได้หายใจยังมีสติเขารู้ไหมว่าตอนนี้หายใจเป็นยังไง เขารู้ไหมว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก หายใจยังมีสติสายตาตอนนี้ต้องต้องต้องตาต้องดูดูหลวงพ่อเพราะไม่งั้นตาตรงไปช่วยดูนะ หายใจยังมีสติ ใครรู้ลมหายใจ สติไง หายใจยังมีสติ ลมหายใจ รู้ลมหายใจเขาดาวน์โหลดข้อมูลอีกนะดาวน์โหลดข้อมูลก็คือรู้มากกว่าลมหายใจอีกนะ เวลาเขาหายใจยังมีสติสติจะทำให้ใจเราข้างในเนี่ย ดาวน์โหลดหรือรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น ขณะที่หายใจยังมีสติปัญญาโยมเกิดแล้วเพราะโยมจะดาวน์โหลดรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายมากขึ้น นะยังไม่ต้องไปลึกหรอกคือลาดก็ลาดด้วยปัญญาลึกก็ลึกด้วยปัญญาดาวน์โหลดข้อมูล ได้มากยิ่งมีปัญญาไม่ใช่เราพยายามดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดเอง หายใจยังมีสติ เขารู้ว่าร่างกายนี้เขามีเหงื่อมีร้อนมีเย็นขณะหายใจ เขาเริ่มรู้ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าสมาธิลึกเลยเขารู้ว่าร่างกายนี้สังขารเป็นของหนักเนอะมันร้อนมันเย็นมันเหนื่อย หายใจยังมีสติแค่นี้เขาก็มีปัญญาแล้ว เพราะว่าขณะรู้ลมหายใจเขาจะเกิดปัญญาดาวน์โหลดข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับร่างกายเขาจะรู้ว่าร่างกายเป็นธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่บางทีเขาก็เห็นธาตุไฟไออุ่นไอเย็นชัด บางทีก็เห็นธาตุลม เขาก็ดาวน์โหลดข้อมูลไปเรื่อยเลยหายใจยังมีสติเขาจะดาวน์โหลดข้อมูลคือเกิดปัญญา ปัญญาของเราเองไม่ได้มานั่งจำหลวงพ่อเลย บางทีเขาดาวน์โหลดข้อมูลไปถึงเวทนาซาบซ่านแต่ว่าอย่าไปอยู่กับซาบซ่านมันเป็นแค่ข้อมูลนะหายใจยังมีสติไปเรื่อย โอ้มันมีข้อมูลมากกว่าซาบซ่านอีกนะ มันยังมีข้อมูลที่ ที่มันเป็นความพอใจไม่พอใจ หรือสุขเวทนาหรือทุกขเวทนานะมันยังมีข้อมูลหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องกายเวทนาจิตธรรมเลย เพราะอาศัยหายใจยังมีสติอย่างเดียวจะทำให้ใจเป็นกลาง ยิ่งเป็นกลางมันจะเริ่มรู้ข้อมูลมากขึ้น จริงไหมหายใจยังมีสติวันนี้เราปัญญานะไม่ต้องคำนึงว่าจะต้องเข้าสมาธิลึกแบบไหนเอาว่ามีปัญญาตั้งแต่สมาธิเบื้องต้นคณิกะสมาธิเลยหายใจยังมีสติ มันรับรู้ตัวเองไหมเคลื่อนกระเพื่อมไปทั้งตัวเลยเห็นไหม หายใจยังมีสติ มันจะรับรู้ร่างกาย ข้อมูล ต่างๆมากขึ้นแต่ละคนก็เหมือนไม่เหมือนกันบางคนก็รับรู้ถึงความร้อนความเย็นไออุ่นไอเย็นนั่นกับของดีอ่ะ แล้วโยมก็ตอนนั้นก็โยมสงสัยพอโยมรู้อะไรโยมก็ไปชอบไปนั่งดูสิ่งนั้นไปจ้องสิ่งนั้นไปจ้อง ถ้าไปดูไปจ้องปั๊บเขาหยุดดาวน์โหลดข้อมูลเลย โยมหายใจยังมีสติต้องไม่มีอัตตาในการฝึกเลยนะ คืออันนี้เป็นทางไปสู่ ปัญญาเลยนะ คือไม่ติดข้างทาง จะไปถึงเชียงใหม่ไม่ต้องแวะอยุธยานครสวรรค์ <laughs> ไปให้ถึงเชียงใหม่เลยโอเคไหม อ่าตอนแรกก็เห็นติดแค่ อ่านนทบุรีแหมมันบุบบุบป๊อปป๊อปไปหมดเลย แล้วเดี๋ยวมันก็ไปอยุธยาโอ้มันเริ่มรู้ร่างกายอยู่พุ่นอย่างนี้โอ้ยังไปไม่ถึงครึ่งทางเลยหายใจอย่างมีสติไปเรื่อยปล่อยวางให้หมดเลยแล้วก็หายใจอย่างมีสติไปเรื่อยเขาจะรู้ข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้นนะ โอ้เริ่มละเอียดมากขึ้นแหมละเอียดแล้วยิ่งน่าน่าสนใจใหญ่ก็ปล่อยวางละหายใจยังมีสติจนกระทั่งเขารู้ละรู้วางรู้ละรู้วางข้อมูลทั้งหลายต่างๆใหญ่น้อยรู้ละรู้วางไปโดยลำดับจนหมดสิ้นจนกระทั่งเกิดอุเบกขาญาณวิปัสสนาเกิดขึ้นเลย เนี่ยแหละอานาปานสติพอญาณวิปัสสนาเกิดขึ้นเขาจะรู้ตามความเป็นจริงว่า ข้างใน มีกายในกาย โอ้โหกายในกายโอ้โหนี่ข้อมูลข้อมูลที่ ที่เรียกว่าเป็นปัจจุบันธรรมนะ ตอนแรกเราไปติดอาการหมดเลย ตอนนี้เรามารู้ความจริงโอ้ร่างกายนี่มันมีการทำงานของสัญญาณชีวิตต่างๆกายในกายนะ ก็หายใจยังมีสติไม่ต้องพะวงไม่ต้องกลัวไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นหายใจยังมีสติไปด้วยโอ้โหจะได้เห็นด้วยว่าโอ้นี่ยังโชคดีนะอ่า เราเรายัง ยังไม่ถึง วัยอัญชราเรายังเห็นได้ว่า สัญญาณชีวิตเราก็เออยังดีอยู่นะและยังสามารถเพียรปฏิบัติธรรมได้เยอะนะ เพราะบางคนคนแก่นะผมนั่งหายใจยังมีสติโอ้รู้ว่า ข้างในมันป่วยอย่างนั้นป่วยอย่างนี้แล้วมันเริ่มเสียกำลังใจนะ หายใจยังมีสติไปเรื่อยแต่ตอนนี้โยมก็ ไม่ประมาท ยังแข็งแรงก็จริงแต่มันมีอาการของมัน ที่มันส่อนะ หายใจยังมีสติมันจะรู้ว่าข้างหลังขาข้างในทั้งกายภายนอกกายภายในมันทำงานหนักนะ นะเออมันมันทำงานหนักนะ ทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเนี่ย แล้วไม่พอหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพไม่พอเลี้ยงดูครอบครัวเพื่อเลี้ยงชีพอีกไม่พอเลี้ยงดูบริวารเพื่อเลี้ยงชีพอีกไม่พอเอาเกียรติเอายศเพื่อเลี้ยงชีพอีกโอ้โหเหนื่อยมากเลยเครียดเลย นะแค่เลี้ยงดูตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะ หายใจยังมีสติ แล้วก็สลัดออกให้หมดเลย เอาแต่ตัวเองก่อน แล้วศึกษาตัวเองตามความเป็นจริง หายใจยังมีสติ ลมหายใจเริ่มละเอียดเริ่มปราณีเข้าไปเห็นถึง กายในกายแล้วก็เวทนาในเวทนา เวลาไปถึงเวทนาในเวทนาบางทีก็เห็นอาการจิตในจิตเลยนะ หายใจยังมีสติอย่างเดียว อาศัยอารมณ์หายใจจะพาเข้าไปเห็นกายเวทนาจิตธรรมอันเป็นภายในยิ่งยิ่งขึ้นไป และเราจะได้คลายกำหนัดคลายความหลงไหลอวิชชายึดมั่นถือมั่น ข้างในมีแต่ทุกข์ นะ ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งเกิดขึ้นทุกข์นั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์ก็ทุกข์รู้แล้วแต่แล้วก็ รู้ทุกข์อย่างมีสติแล้วกันเราก็จะเห็นเหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ทางไปสู่ความดับทุกข์หายใจยังมีสติอย่างเดียวเลย ลืมตาหลับตาไปได้ไม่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 สุดหรอก หลับตาสมาธิลึกแต่ว่าปัญญามันมันจะจะไม่สุดเพราะว่าหลับตาเราไม่คู่ขนานกับตัวความรู้สึกตัวกับสติเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสมาธิเราดีแต่เราต้องเพิ่มสติกับรู้สึกตัวด้วยการ ไม่ต้องหลับตาสมาธิก็เกิดขึ้นได้ไหมแต่ว่าที่ยังเกิดที่ยังต้องฝึกก็คือหลับตาแล้วมีสติ สติเรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ตัวเองผ่านลมหายใจ หายใจอย่างมีสติ มันก็จะเริ่มเห็นอะไรมากขึ้น อย่างน้อยพอมันเห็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 นหายใจยังมีสติ สิ่งใดที่เห็นมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างน้อยเราเกิดวิปัสสนาญาณเห็นเกิดดับแล้วนะ หายใจยังมีสติ พอหายใจยังมีสติปั๊บมัน เต็มรอบในฐานกายมันเข้าไปในฐานเวทนาหายใจยังมีสติ เวทนามันบางทีก็อึดอัดแน่นขึ้นมาเลยบางทีมันก็รู้สึก โล่งว่างเลยหรือบางทีมันรู้สึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นความสุขความพอใจแล้วก็หายใจยังมีสติ อาการทั้งนั้นเลยไอ้ตรงที่อาการที่หลายๆอย่างนี่คืออาการเราก็หายใจยังมีสติ และตอนนี้เรามีรู้มีมองมีมองมีรู้ตอนนี้เรามีแต่รู้รู้รู้หายใจอย่างมีสติมองด้วยสิ มองทำไง ก็ที่หลวงพ่อมองเหมือนมองเพชรมองพลอยอ่ะมองรูปนั่งอ้าวเริ่มฐานกายใหม่มองเหมือนกับคนเล็งปืนอ่ะ หายใจยังมีสติ มีรู้มีมองมีมองมีรู้ตอนนี้มันจะกางกั้นขยายออกไปเลย พอมันมีมองปั๊บอะไรต่างๆที่เรารู้เนี่ยแล้วเราชอบไปเป็นรู้สึกพัวพันกับมันพอมีมองปั๊บมันจะเปิดเลยหายใจยังมีสติถ้าไม่มีมองนะเดี๋ยวความรู้สึกปิติเกิดแล้วก็ไปพัวพันกับมันสุขเกิดไม่พัวพันกับมัน สุขปิติสุขว่างก็ไปพัวพันกับมันพอมีมองปั๊บมันเหมือนมันเหมือนแค่แตะๆปล่อยๆห่างๆออกไปหายใจยังมีสติมีรู้มีมองมีมองมีรู้มันจะเกิดโพชฌงค์เข้าไปในข้างในเกิดการมองด้วยปัญญาสอดส่องเข้าไปในธรรม ตอนนี้มันเหมือนมีสายตาและแววตาไอ้ตรงมองนะมันเหมือนมีสายตา ตรงที่หายใจยังมีสติแล้วมันมีรู้รู้จนกระทั่งมันติดตามตลอดเนี่ยมันเหมือนมีแววตาเกิดขึ้นนะแววตามันมาจากรู้ที่รู้ในใจอะ รู้ตรงที่ ในใจมีสติอะไรเกิดรู้หายใจเป็นยังไงรู้รู้รู้จนกระทั่งรู้มันเบิกบาน แล้วมันก็ไม่แช่มันรู้แล้วมันก็ตามรู้ลมหายใจไปตลอดมันยังขยันอยู่นะตามรู้ลมหายใจ ซึ่งเมื่อก่อนนี้โยมไม่มีคำว่าตามรู้ละโยมจอดจอดอยู่ตรงปีติสุขอ่าเขาเรียกว่า อ่าจอดอยู่ตรงที่ bus stop stop ที่ station joy stop ที่ happiness stop ที่ emptiness stop ป้ายนานๆแต่ละป้ายนานเหลือเกินหายใจยังมีสติ อ้าว ในปีติสุขยังมีความว่าก็ยังมีสติได้นะแค่เราเตือนสำนึกรู้ตัวเอง หายใจยังมีสติในว่างมันก็ยังมีหายใจ แล้วเรามีมองด้วย มองคือสติภายนอกที่มองตัวเองเหมือนคนเล็งปืนอ่ะแต่มันมองเข้าไปข้างในได้ มันมองอย่างเข้าไปมีมองมีรู้มีรู้มีมองพอบอกมีมองโยมลืมรู้อีกโยมก็ต้องมีมองมีรู้มีรู้มีมองอย่างมีสติ พอมีมองมีรู้มีรู้มีมองอย่างมีสติมันกางกั้นออกไปเลย แล้วก็หายใจยังมีสติตามด้วยรู้ตามด้วยมองตามด้วยมองตามด้วยรู้มีทั้งรู้มีทั้งมอง ตอนนี้จะเห็นทุกอย่างมันเป็นสภาวะธรรมมีทั้งว่างและมีทั้งในสภาวะธรรมว่างมันมีอาการ แล้วก็หายใจยังมีสติพิจารณาด้วยพิจารณา มีรู้มีมองมีมองมีรู้แล้วก็พิจารณาแล้วก็หลับตาหายใจยังมีสติ มีรู้มีมองมีมองมีรู้แล้วก็พิจารณาไปคู่กัน หายใจยังมีสติ มีรู้มีมองมีมองมีรู้ แล้วก็พิจารณาให้ดี มีสติให้ดี หายใจอย่างมีสติมีรู้มีมองมีมองมีรู้ พิจารณาในความรู้ความความเห็นในนั้นในการรู้การเห็นการรู้ก็จากรู้การเห็นก็จากการมองแล้วอะ พิจารณาในการรู้การเห็นของเรามีทำอะไรที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นอีกไหม ไอ้ที่ไม่รู้ไม่เห็นเพราะมันไม่มีมองไม่มีรู้มันมันเคลิ้มแต่พอมีมองมีรู้มีรู้มีมองมันจะมีเห็นมีมีมีเข้าใจตลอดเวลาเลยมันจะมีแต่ปัญญาเจริญตลอดเวลาแจ่มแจ้งในธรรมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อ่าแล้วตรงนั้นน่ะ ตรงที่มีรู้มีมองมันเหมือนดาวน์โหลดข้อมูลอู้มี มีการดาวน์โหลดข้อมูลเกี่ยวกับกายกายในกายเมื่อก่อนไม่เคยเห็นกายในกายก็ไม่เข้าใจในกายในกายแต่วันนี้มันเข้าใจเองโอ้ที่ว่ากายในกายเป็นอย่างนี้มันดาวน์โหลดข้อมูลเองเวทนาในเวทนาโอ้มันอย่างนี้เองจิตในจิตธรรมในธรรมมันเป็นอย่างนี้เองแล้วเราก็หายใจอย่างมีสติไม่ต้องพยายามมีสตินะแค่หายใจอย่างมีสติ อ่าเมื่อก่อนขั้นฝึกเรามีสติกำหนดรู้ เราเน้นที่เราฝึกสติกำหนดรู้นี่ขั้นผลนะขั้นผลนี่ก็คือ ทำอะไรก็อย่างมีสติพอแล้ว เราให้ทุกอย่างมันเกิดสำนึกรู้ขึ้นมาเองนะ อ่าสำนึกรู้อันบริสุทธิ์ อันเนี้ย อ่าถ้าจะบอกไปถึงจิตภัสสรเนี่ยสำนึกรู้บริสุทธิ์ สำนึกรู้บริสุทธิ์คือมันมีความรู้ มีข้อมูลรู้ละรู้วางมากมายไปหมดเลยมันมีปัญญาเยอะแยะเลยจิตประภัสสรมันรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงเลย นะอ่านะอ่ามันรู้ทุกอย่างรู้ว่าอ่าตรงที่หายใจยังมีสติอ่าใจเราก็อยู่กับรู้ อ่าแต่พอเรามีปีติสุขใจไปอยู่ปีติสุข พอใจเราไปอยู่กับความปีติสุขจนกระทั่งมันว่างใจไปอยู่กับว่างก็เลยรู้เลยว่าใจมันออกจากความเป็นกลางไปอยู่กับปีติบ้างสุขบ้างความว่างบ้างไอ้ความเป็นกลางกับความว่างมันคนละเรื่องกันมันมันความมันมันมันความหมายต่างกันเยอะเลยความรู้สึกต่างกันเยอะเลย อ่าตรงที่เป็นกลางคือมันมีความรู้มีปัญญาที่ค่อยๆดาวน์โหลดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตรงว่างมันจะไกลห่างไกลจากปัญญามันเพียงแต่ว่างเหมือนหินทับหญ้าไว้ชั่วคราวโอเคไหม อ่าเพราะฉะนั้นตรงปัญญาเนี่ยการหลุดพ้นละวาง อ่าหรืออ่าละวางโดยเด็ดขาดเนี่ยมันต้องวางด้วยปัญญา นะสลัดคืนเพราะฉะนั้นเราให้หัดมีสติหายใจ อย่างมีสติ เราก็จะรู้ อ่าเขาเรียกว่าอ่า อ่าเกิด exploring การมองแบบแยกส่วนบ้างการมองแยกส่วนเป็นร่างกายเป็นธาตุสี่บ้างแยกส่วนเป็นขันธ์ห้าบ้างมันจะมองไปเรื่อยๆหายใจยังมีสติ แล้วก็ปล่อยวาง ว่ามีก็พอสมควรเวลาใครทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมแจ่มแจ้งในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่มรรคผลนิพพานและปิดอบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ